สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาพ้อกันกับนิภาพรนะคะ วันนี้นิภาพรจะชวนพี่น้องมากินจ้ำป่นนะคะ พี่น้อง จ้ำป่น ป่นปลาทูพี่น้อง ช่วงนี้กำลังคลั่งไคล้ในการกินป่นกินแจ่วพี่น้อง ปกติก็มักอยู่แล้ว และที่นี่ก็กินแล้วมันก็ติดใจ ก็กินดู๋บัดนี้ <laughs> มาพี่น้อง มากินนำกันค่ะ แซ่บๆ เห็นแล้วก็ถึกใจพี่น้อง ผักหลาย ผักหม คนมักกินผักนะพี่น้อง ดอกแคลวก มะเขือ อันนี้ก็มะเขือ มะเขือยาวทอดพี่น้อง คือจั่งกล้วยทอด <laughs> แซ่บๆ เข้ากันเด้พี่น้อง กับป่น ส้มผักเฮาก็มี ส้มผักเสี้ยน <laughs> บักถั่วพู มีหลายผักแฮงพี่น้อง มะระ จ้า กระเจี๊ยบ แซ่บ กินแบบนี้พี่น้อง แซ่บ หวานพี่น้อง ชุบแป้ง คือแป้งทอดแล้วหวาน มะเขือยาว มะเขือส้ม หวาน แซ่บ กินแบบนี้นิภาพรมักพี่น้อง ได้กินผักนี่ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง ดอกแค <laughs> เทิงจ้ำเทิงคุยเด้อมัน <laughs> มากินนำกันเด้อค่ะ เมนูบ้านเฮานี่แซ่บสุดยอดเลย หวาน แซ่บ อร่อย แซ่บ มาแซ่บๆ นำกันเลยค่ะ แซ่บหลายพี่น้อง จ้ำป่นนำกันค่ะ <laughs> แซ่บๆ เลยค่ะ มาแซ่บๆ <laughs>